นั่งตรงนี้หน่อยเออตรงนี้เดี๋ยวเขาแจกน้ำอ่านี่มานั่งนี่นี่นี่ ตรงนี้จะไปเขา
หัวหัวหัว กำเสีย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  หัวหัว เฮงเฮง เฮง โฮล่าโฮล่า เอ๋เอ๋เอ๋ เอ๋ กำเสียกำเสียกำเสีย ฮะ ตรงไหน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเที่ยวเข้าตั๋วนี่ แกแกผ่านไปก่อน
ของพวกเราแล้ว
กำเสียผมกำเสีย วิว โอ้ โอ้โห ไอ้ฟิวไม่เจอกันเลยนะเสีย อีกแล้ว ผมเนี่ยผม กำเสียแม่โอ้ เอาเอาช่วยช่วยขอน้ำชาให้กินนะ
ไปเลย
ขอน้ำชาให้กินเลยชม กำเสียมากกำเสียนี่วางนี่วางนี่ เออนั่นนะ ตัวจะเอาตัวเอา
วันนี้ไม่เอาแล้ววันนี้
เนาะ
เราจะเอาเป็นถุง
เออนั่นแหละป้ายอยู่นั่นแหละ จริงเหรอ
เฮงเฮงเฮง โอ้เป็นลัง
โอ้เป็นลังโน่
ยกลังโง่
ยกลังโน่ สนับสนุนโดยศาลเจ้าบางเหนียวครับ ผมเจ้า ไปโตนไปอยู่ฝั่งโน้นแหละไป แลกกันตะปบ โอ้ไปรู้ เอาเอาลูกอมไปเลย อ่า อืมโอ้โหใส่เลยใส่เลยโอ้โหเนี่ยใส่เลย
ยี่ห้าไหมเนี่ย
เสีย โอ้ไม่เปลี่ยนเชี่ยเขาสวยไม่เปลี่ยน เชี่ยมาสวยไม่เปลี่ยน ได้ บุญเทากองอ่ะพระบุญเทากงอ่ะ พระบุญเทากงอ่ะ แป๊ะโกงอ่ะแป๊ะโกงอ่ะ อ่ะแป๊ะโกงอ่ะเจ้าเจ๊เต๋อ่ะแป๊ะโกงอ่ะแป๊ะ แป๊ะโกงอ่ะเจ๊เต๋อ่ะโอ้ โอ้ เนี่ยเป็นความ อ๋อ โอ้ โอ้ เจ๊เต๋บอก อ๋อเจ๊อ่ะ โอ้นุ่มนุ่มนุ่มไปเรียกแม่แม่หนุ่มหนุ่มแม่หนุ่มสู้อย่าสู้อย่าสู้อย่า
พอตั้งสองพันกว่าโอ้พอก่อนเลยเดี๋ยวหมดแล้ว
โอ้เยอะแยะนุ่ม มาด้วย
ไม่ต้องไปยืนแจกให้เขา แล้วเขาจะเอาแล้วเขายึดเอง ต้องไปไปท่องให้เขาทุกคนนะเดี๋ยวเขาก็จะเอา
กำเสียค่ะกำเสียแม่กำเสียกำเสีย ตัวเปรี้ยวเบ่งเบ่งอ่ะ
ปีนี้ตามมาม่านะปีหน้าลงเอง
โอ้